สวัสดีนะครับ บิ๊กแมตช์ของพรีเมียร์ลีกวันนี้นะครับแมนซิตี้เล่นกับลิเวอร์พูลเป็นเกมที่สูสีครับ สถิตินั้นแมนซิตี้อาจจะเหนือกว่าเมื่อเล่นในบ้าน แต่ปีนี้ไม่แน่ไม่นอนแล้วครับ เพราะว่าตัวผู้เล่นของแมนซิตี้ไม่ค่อยพร้อมนะครับแม้ว่าฮาแลนด์นั้นจะดูฟิตกลับมา แต่ผมว่าเล่นได้ไม่เต็มร้อยแล้วครับเควินเดอบรอยก็ยังไม่อยู่ ถ้าขาด 2 ตัวหลักนี้ไปเนี่ยนะครับลิเวอร์พูลเดินเกมแบบสู้ได้เลยครับ ไม่มีกลัวแน่ สภาพจิตใจมาสู้แน่ครับ ช่วงหลังๆมากองหลังลิเวอร์พูลเนี่ยเหนียวแน่นแข็งแรงขึ้นถ้าเป็นชุดใหญ่นะครับฟานไดค์ดีขึ้นตามลำดับ แล้วผมว่านัดเนี้ยหลายคนจะได้พิสูจน์ฝีเท้าตัวเอง ผมว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมีความพร้อมที่จะมาสู้ให้เกมสูสี ถ้าลิเวอร์พูลจะพลั้งพลาดแพ้เนี่ย ผมว่าจะไปโดนท้ายๆเกมแพ้แค่เม็ดเดียวนะครับ จะไม่เกินไปมากกว่านั้นหรอก มันจะสูสีมากๆ แต่เปอร์เซ็นต์พลิกล็อกเปอร์เซ็นต์เสมอมีสูงครับ เพราะผมดูความพร้อมของลิเวอร์พูลวันนี้มีลุ้นเก็บ1แต้มกลับออกไปครับ